เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบัตนะครับผมวันนี้เรามา solo rank สามสิบกว่าดาวนะครับกับ Grakk นะครับผมช่วงนี้เนี่ยเอาตรง Grakk เนี่ยมันก็มีบางเกมที่เขาแบนกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะแบนกันทำไมนะครับผม แต่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าเล่นกับ carry อย่างเช่นลาวิลหรือว่าเล่นกับทอนนะครับผม โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Grakk นะครับ สายรองเท้าสองข้างนะครับผมนี่แบบว่ารองเท้าวิ่งเร็วแล้วก็รองเท้ากันซีซีนะครับแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งการออกรองเท้าสองข้างแบบนี้นะครับไม่ได้ทำให้วิ่งเร็วขึ้นสองเท่านะครับแต่ทำให้Grakkเนี่ย ค่อนข้างเล่นง่ายในช่วงต้นเกมนะครับผมนี่ก็คือมีวิ่งเร็วเอาไว้เดินกดดัน แล้วก็มีรองเท้ากันซีซีนะครับ กันเวทอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งถือว่ามันก็ราคาย่อมเยานะครับผมถ้าเทียบกับไอเทมชิ้นใหญ่ๆนะครับ มา อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหมันจบมันจบล่างว่ะ จบล่างว่ะเพื่อนพิมพ์บอกหน่อยเห็นป่าไหม ได้ครับพี่ เรากำลังไปช่วยลัมเบอร์เองเอาเยอะเหรอ มีการกดสติ๊กเกอร์ยกนิ้วใช่ไหมฮะ จะเป็นศพไหม นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอเราวิ่งเร็วก่อนนะครับเวลาGrakkวิ่งเร็วเนี่ยมันจะแบบว่าเดินกดดันศัตรูได้ดีนะครับผมแบบเราอาจจะไม่เดินดึงนะแต่แบบว่าเราไม่ดึงแต่เราก็เดินกดดัน นี่ จบล่างเราก็ดึง buff ไปเลย มาดักเลยเพื่อนเดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้นี่ไง โอ้โหพระเจ้าช่วยผมดึงไม่โดน เดี๋ยวได้อยู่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 ผมฟิกกระทืบ โอเคเอเลนดอร์ได้ครับไม่เอาเอเลนดอร์แตกว่ะ ผมดึงไม่โดนได้ยังไงเมื่อกี้ โอ้สงสัยยังไม่ได้เปิดปานนี่ไงเอาดิ เปิดปานการดึงแม่นก่อนครับ ซาต้าบินเก็บงาน เหลือจะเชื่อซาต้า บินตกเครื่อง ไม่งั้นซาต้าเก็บสองนะผมบอกเลย เอา รองเท้าวิ่งเร็วมา ซาต้านายชื่อว่าตัวเท่ากับตลกใช่ครับเมื่อกี้นายบินนายบินล่วงนี่ตลกมากเลยนะครับไม่ ลัมเบอร์ นี่ไงดูตรงนี้เลย นี่เรียบร้อยครับหนึ่งศพจาก Grakk ซาต้าไม่บินล่วงแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรามีวิ่งเร็วปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถที่แบบว่าเดินกดดันศัตรูได้เยอะนะครับผม เนี่ยต่อให้ผมเดินแบบไม่ดึงแต่ก็แบบว่ากดดันได้นะครับ เพราะว่าเวลาฝั่งตรงข้ามเวลาจะบวกเนี่ยเขาต้องรอให้Grakkดึงก่อนนะครับ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีมังกร เราดึงเอ้ยทอนมันเดินกลับว่ะ โอ้มัน flicker ครับ ได้ไหมเนี่ยไม่มีล้างทีว่ะเพื่อน เอเลนดอร์จะแตก ฟลอเรนติโนมาผมมี ulti เพื่อน ผมดูดในหญ้าอย่างนี้ดูดแล้วก็ดึงไปหนึ่งที เอาดิ ลาบิวสวยครับผม เรียบร้อยครับ นี่เราเวทเลย มัน ไม่โดนครับ มาตอนนี้นี่ผมบอกเลยว่า รองเท้าอะไรมีสองข้างแล้วนะครับผม พร้อมลุย กันซีซีแน่นๆนะครับ เอเลนดอร์โอ้โหป้อมตีว่ะไม่รอดว่ะ นายโดนป้อมตีว่ะเอเลนดอร์ ไม่งั้นนี่ถ้าไม่โดนป้อมตีอาจจะรอดอยู่นะครับ เรามี ulti อืมมาไหมทอน ทอน เซอร์ไพรส์ครับผม ยังไงเรียบร้อย โอเค ฟลอเรนติโนมาไหมเพื่อน เราเดินเดินเร็วนี่คือ Grakk ทำให้แบบว่าเล่นง่ายมากๆนะครับผม ออกรองเท้าวิ่งเร็วมานะครับ คือมันสามารถวิ่งได้แบบประมาณห้าร้อยหน่วยเลยนะ นี่ยังไงตายไหมตายไหมจะวัดไหม เรามีดูด นี่หนึ่งวินะครับ อย่างนี้เล่นได้นะครับผม เรามีดูดเรามีดูดเพื่อน ลัมเบอร์ ลัมเบอร์มันรู้เพื่อน สวยครับได้ป้อมล่างมายังไงทอน ตัวโกงนะช่วงนี้นะครับทอนเนี่ย ไหนบอกว่า nerf แล้วยังไงครับผม สวยมากลาวิว ยังไงเออ โอเคมา Grakk เดินกดดัน นี่วิ่งเร็วด้วยเอาดิเราไม่ดึงอ่ะเอาดิแต่มาดึงตรงนี้ครับผม ได้ไหมได้ครับ เนี่ยพอเวลามาเดินเร็วปุ๊บอ่ะมันเล่นง่ายนะครับผม Grakk เนี่ยผมแนะนำให้ออกรองเท้าสองข้างนะ แล้วก็ late game อาจจะขายรองเท้าวิ่งเร็วทิ้งอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับ เนี่ยวิ่งประมาณห้าร้อยยี่สิบสามหน่วยนะครับ มาเรากำลังไปช่วยเพื่อน ดีนะเนี่ยมีรองเท้าวิ่งเร็ว อย่างน้อยก็วิ่งไปช่วยเพื่อนเร็วหน่อย <laughs> ถ้าไม่มีรองเท้าวิ่งเร็วนี้อย่างช้าเลยนะครับ ไอริเข้าหลังว่ะ ไอริ ulti เรากดล้างให้เพื่อน ฟลอเรนติโนโอ้โหมันกันซีซีแล้วว่ะมัน ulti กันซีซีแล้วว่ะเพื่อน ฟลอเรนติโนตายไหมไอริตายอยู่ ผมจะมีดึงผมจะมีดึงครับอ้าวสไลด์มาแล้วสไลด์มาแล้วก็ดึงอย่าล่วงนะซาต้า ดีแล้วซาต้า แต่มันกดแข็งนะครับ เนี่ยเวลาเล่น Grakk นี่ ผมชอบมากเลยนะที่แบบว่าผมเล่น carry เลยแบบโรมมิ่งเป็น Grakk นะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายเนาะ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ กลับบ้านเติมเลือดดีกว่า รอเพื่อน พร้อมบ่อยรอบนะครับผม กำลังมาช่วยลาวิว เราดึงนึกว่ามันจะสไลด์หนีทางนั้น <laughs> เล่น Grakk นี่ก็ต้องจินตนาการหน่อยๆเมื่อกี้ฟอเรนติโนอยู่ย่านี้แน่เลยนี่ไงอยู่กันเยอะใช่ไหมเราไม่ดึงครับเรากดดันตรงนี้แหละ เราเดินไล่แบบกดดัน <laughs> วิ่งเอ้าซาต้า เนี่ยผมก็จะไม่ดึงนะครับผมผมจะเดินเร็วๆเดินกดดันเขาเรียกว่า จิตวิทยานะครับ แบบ ส่วนใหญ่เวลาเราเจอ Grakk ฝั่งตรงข้ามมันเราต้องรอให้เขาดึงก่อนแล้วเราถึงจะกล้าเล่นใช่ปะ เกือบโดน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะแบบว่าทำเดินเร็วๆหน่อยแล้วก็ไม่ไม่ดึง แล้วก็ฟิกดูแบบนี้เอายังไง ซาต้าไม่บินใส่ทอนต่อแล้วเมื่อกี้โอ้ ได้อยู่ครับ มาเรามีดึงละ มีใครมากันไหม ดึงเล่นๆหน่อยดีกว่าไปผมว่า รอรอ ทอนสไลด์มาแล้วนะครับ ทอนสไลด์มาแล้วโอ้โหดึงติดนี่ว่ะดึงติดนี่ผมก็เอาครับ อยากจะมาบังเพื่อนมากๆ ทอนยังไง เดี๋ยวมันเดินตรงนี้ป่ะเนี่ยอืมมันไม่เดินมานะครับมันเดินลึกนะ ถ้าเมื่อกี้นี่มันเดินตัดแบบว่าเดินตัดใกล้ๆนี่โดนดึงแน่นอนนะครับ ถอยมาเพื่อนถอยมา ผมเดินกดดันได้ แต่เพื่อนเราไม่ไม่ไม่มีไม่มีใครจะมาบวกเลยนะครับ ต้องถอยก่อนทีมงานเรายังไม่พร้อมนะครับ เนี่ยแก๊กสายวิ่งเร็วครับผม <laughs> ซีซีก็มีโดนไหมอืมไม่โดนว่ะลาวิว ไอริมาเฮ้ยซาต้าอืม โอ้โหซาต้าโดนเต็มๆเลยว่ะ ซาต้าแตกครับผม ดึง ติดลำเบอร์อีกแล้ว แต่ยังไม่แต่ยังไม่ ulti นะครับผมรอก่อนเลยไอริเข้าอย่างนี้ผมมี ulti ดูจบจ้าบสองตัวเน้นเน้น เรียบร้อยตายสอง ตีป้อมทีโอเคครับผม เนี่ย ผมก็ เดินล้ำๆนะครับ เนี่ยเราไม่ดึงเราไม่ดึงเพื่อน <laughs> เราทำเดินเร็วแล้วเราก็ไม่ดึง ให้ลูเมียมันหลอนๆไปนะครับ รอจังหวะเขาเดินหลุดอะ ยังไง นี่ไงเรียบร้อย ดูดโอ้โหมันต่อยเราออกว่ะ เดี๋ยวนะ ไอริเกิด ดึงล่วงหน้าเลยครับผมนี่ไงโอ้โหอย่างเซียนเขาเรียกว่าดึงล่วงหน้าว่ะต้องถอยแล้วว่ะเพื่อนไม่ไหวว่ะเอาเฮ้ยเพื่อนเราสู้ว่ะ อ้าว ชนะเฉยเลย ผมนึกว่าไม่ไหวนะเมื่อกี้นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ก็อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเซตไอเทมที่เล่นGrakkต้นเกมเล่นง่ายมากๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะว่าออกรองเท้าสองข้างไปเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงGrakkเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำ damage อะไรอยู่แล้วนะครับ มันก็แค่แบบ เดินกดดันจิตวิทยาไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ
Life is as brilliant as blooming.
ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ น่าเล่นนะ ถ้าเล่นกับเพื่อนที่แบบว่าเป็น carry อย่างเช่นทอนหรือว่าลาวิวพวกเนี้ยก็แนะนำให้เอาGrakkมาก็ จะชอบมากนะครับ carry นะครับ หรือว่า carry เราเป็นยอนอย่างเงี้ย เราก็เล่นGrakkได้นะ เราได้ที่สองมานะครับผม อ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ